ศรีรอดเด็กชายอนาวินสุขมามอนเด็กชายชนาทิพย์สุขมามอนและเด็กชายพุทธ
นี่นะครับ วันนี้น้องวลินมาเที่ยววันเด็กนะที่อำเภอนครไทยนะครับ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้น้องลินจะเล่นกิจกรรมอะไรคะลูก
ทิพมาค่ะ
โยนโยนลูกบอลใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันที่ว่าจะเข้าหรือเปล่านะฮะ
เทศบาลตำบลนครไทย
เออดีว่าน้องลินทำเข้าหรือเปล่านะลูกเนาะ <laughs> ทำหน้าตา
ท่านจะมอบสองทีมนะคะเรียนเชิญค่ะ
นี่นะฮะกิจกรรม
เชิญเลยครับ เชิญมอบได้เลยครับ เชิญมอบได้เลยครับ
นะคะ
นี่นะฮะโยนเข้ารางวัลด้วย
บมจธนาคารกรุงไทยสาขานครไทยค่ะ
น้องลินโยนเข้าโยนเข้าตรงนี้
คุณณัฐวุฒิหานแก้วนะคะตัวแทน ถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูป
ทุนการศึกษา ชมการแสดงชุด Happy Children Day
เย้
สองพันยี่สิบห้า จากโรงเรียนนครไทยวิทยาค
เรียบร้อย
ม
ไป
อ่ะเต้นเต้นเต้น
นะคะแล้วก็ท่าน
อ่า
เอาให้เข้านะ
ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งและหมู่สองทั้งสองท่านเลยค่ะ
อะไรลูกหนึ่งสอง
ครับต้องขอขอบคุณ
เอาเอ้ย
นะครับ
เอายืนเดี๋ยวน้องลินมายืนตรงเส้น
เอามามาลงเวทีได้เลยลูก จะลงตรงไหนดีลงทางซ้ายลุกทางซ้ายโน้นซ้ายหัน
อ่ะยืนตรงเส้นลูก ตรงเส้นตรงเส้น
ซ้ายเออซ้ายเข้า
อ่ะ เอ้
เออ
ย
รับรับเด็กเลยครับรับเด็กเลย
อาจจะเรียนเชิญท่านผู้ในการกองช่างจับรางวัลพิเศษค่ะ
เข้าเลย ค่ะ
ครับ
ท่านจะจองรางวัลไหนคะ ท่านจะมอบรางวัลไหนคะ รางวัลใหญ่พิเศษ
เออ
Got them all going. Yeah, got them all going. 캔들이 보라니 다 이건 네 귀에
คนไหนมาด้วยกันนะครับ
น้อง เนาะ
วันนี้เล่นเหยียบลูกโป่ง
ไม่มีใครมาด้วยกันนะเหยียบของเพื่อนให้แตกคนไหนแตกแล้วให้ออกไปรับรางวัล
โอเค โอเคครับ อ่ะ
แค่นี้
อ่า
ทราบ
เอาไปไป
พูดไม่เป็นนะลูกครึ่งอยู่นั่น
ดูดู ดูเดี๋ยวจะตกไปที
อย่าบังคับได้ไหมไม่อยากจะเล่นเลยลุงคนนี้บอกจะเอารางวัลอย่างเดียว
ค่ะขอบคุณท่านดานุพลอุ่นไพรนะคะ
เฮ้ยไอ้มาจากไหนเนี่ย
ต่อไปค่ะผู้โชคดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไร
โอ้โห
หน้านะคะเลขหนึ่งค่ะถัดไปเลขสี่
อ่ะ ห้ามออกจากเก้าอี้นะ ห้ามออกจากเก้าอี้
เลขสุดท้ายเป็นเลขหกนะคะหนึ่งสี่หกค่ะ
เอา พร้อมยัง พร้อมยัง
มีไหมคะ
อ่ะ
น้องเรียนพร้อมไหมยังลูก
หมายเลขหนึ่งสี่หกค่ะรับรางวัลข้างบนค่ะ
ตรงไหนลูกโป่งแตกออกออกไปรับรางวัลนะอ่ะแตกแล้วออกไปเลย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 ไปรับรางวัล
หมายเลขหนึ่งสี่หกค่ะมีไหมคะ
แตกแล้วออกไปรับรางวัลแล้วลูกแตกไปรับรางวัลแตกแล้วออกไปรับรางวัลเร็ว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 โอ้ยแกล้งน้องแกล้งน้องเลยโอ้ยเอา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 ปั๊บปั๊บปั๊บ
หนึ่งสี่หกอยู่ไหนคะ ครั้งที่หนึ่งหกนับครั้งที่สามค่ะ
อ่าไม่มี
เอา
เดี๋ยวจับ
ค่ะ
แจกเอาเร็วเร็วเร็ว
ใหม่นะคะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วคนไหน
ต่อไปนะคะเป็น
ได้เลยลูก
คนไหนแตกแล้วออกไปเลยนะ
เลขสี่หลักนะคะ
คนไหนแตกออกไปเลยคนไหนแตกออกไปเลย
หนึ่งสองสามสามมีไหมคะหนึ่งสองสามสาม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
ดีใจ
ค่ะ
เร็ว
ไหมดีใจไหม
เดี๋ยวดูสี่คน